สวัสดีครับ พบกับเกษตรสุข
ครับ
by Pawin นะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่บอยครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่กับพี่บอยนะครับ นะ วันนี้เราจะเสนอนะครับ เรื่องของการ ทำมะม่วงแฟนซี นะครับคำว่ามะม่วงแฟนซี หมายความว่า หนึ่งต้นเนี่ยมีอยู่หลายๆพันธุ์นะครับ ซึ่งมันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ มีพื้นที่น้อยนะครับ ต้องการจะปลูกมะม่วง แต่ต้องการได้มะม่วงหลายๆพันธุ์นะครับ ที่เห็นตรงนี้พี่บอยครับ มีพันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ยดูสีต่างกันเลยนะครับ
อันนั้นมันแก้วขมิ้นครับ
อันนี้แก้วขมิ้นนะครับ พันธุ์แก้วขมิ้นนะติดดกมากเลยนะท่านจะดูนะติดดกมากเลยนะครับ
อันนี้มันศรีวิชัย
มันสีวิชัยดูสีต่างกันชัดเจนเลยนะอันนี้ 2,000แล้วนะครับมี
ครับ
2,000 แล้วนะครับ
ครับ
ก็ติดผลได้ดีในทุกพันนะเดี๋ยวลองดูต้นนี้มีกี่พันครับ
มีอยู่ตอนนี้มีอยู่3,000ครับ
มีอยู่ 3,000 นะตอนนี้มีอยู่ 3,000 นะครับ
มีโชคอนันต์อยู่ตรงนู้น
ลองตามมาดูโชคอนันต์อันนี้แก้วขมิ้นนะครับด้านลองดูนะความดกของแก้วขมิ้นนะครับ
แต่หน่วยทุกปี
ออกทุกปีเลยนะออกทุกปีเลย
หน่วยทุกปี ได้กินทุกปี
ครับ อันนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์
ครับ
นะครับมะม่วงโชคอนันต์เนี่ย เป็นพันธุ์ที่มันสามารถออกนอกฤดูได้ด้วยใช่ไหมพี่บอย
ครับออกนอกฤดูครับ
จะเห็นว่านี่
ตอนนี้ช่ออีกแล้วตอนนี้ช่อชัดเจนช่อมาอีกแล้ว
ช่อนี้กำลัง ครับ ทีนี้อยากถามพี่บอยนะครับว่า เราต่อกิ่งนานหรือยังแล้วใครเป็นคนมา ทำตรงนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับคือจะมีผมได้ปรึกษาอาจารย์ทวีเนาะแล้วก็
ครับ
ไปตัดยอดมาแล้วก็ขออาจารย์ทวีทาบให้
ครับ
ครับโดยที่ เกษตรกรมาดูตอนนั้นมาเยอะเหมือนกันมาเป็น 3-40 เนาะ
ครับ
แล้วทีนี้หลังจากนั้นมาก็มาได้มาดูก่อนและอาจารย์ก็กลับมาดูอีกทีตอนนี้
ครับ
แต่ไอตัวที่หักมานั้นคือเป็นกิมหง
กิมหงเนี่ยจริงมีอยู่ 4,000 นะครับ
ครับ หน่วยมันใหญ่กิ่งมันหัก
ครับ ลูกใหญ่และกิ่งหักนะครับ
ครับครับผม
อันนี้นะครับผมจำได้ตอนนั้นพาเกษตรกรมาดูสวนลำไยแล้วทีนี้ที่นี่มีสวนมะม่วงด้วย
ครับ ครับ
พี่บอยก็เลยเอายอดมะม่วงมา 4,000 ให้ผมมาเปลี่ยนนะครับ ก็มีพันธุ์ แก้วขมิ้นพันธุ์มันศรีวิชัย
ครับ
นะครับ แล้วก็พันธุ์โชคอนันต์แต่จริงมีอีกพันธุ์หนึ่งก็คือ
ครับ คือกิมหง
กิมหงนะแต่ว่ากิมหงนี่คือออกลูกเยอะแล้วกิ่งมันฉีกนะท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ
หัก
ต้นนี้เนี่ยผมว่าโอ้โหลูกมีเป็นหลักร้อยเลยนะครับ
ครับ
นะในอนาคตถ้าท่านไม่อยากจะให้ต้นมันสูงนะอาจจะตัด ประมาณกิ่งนี้ก็ได้นะครับให้มันแตก กิ่งด้านข้างนะพี่ไว้อันนี้ก็ลองดูนะหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก็ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ อยากจะได้มะม่วงหลายๆพันธุ์ที่อยู่ใน
ไม่ต้องไปซื้อ
ต้นเดียวกัน ไม่ต้องไปซื้อนะครับพี่บอยนะ
เกษตรกรกินเองทำเองกินเองปลูกเอง
ครับผม แล้วที่สำคัญคือปลอดภัยเรารู้ว่าเราทำอะไรกับมันนะครับ
ครับ คือเราไม่ฉีดยา
ไม่พ่นยานะครับ
ไม่พ่นยาจะพ่นก็แค่น้ำส้มผลไม้
พ่นน้ำส้มผลไม้นี่คือเรา
ครับ
เราทำเพื่อที่จะบริโภคเองเราก็จะได้
แล้วมันจะ
พันธุ์มะม่วงที่เราต้องการเนาะพี่บอยเนาะได้ความปลอดภัย
ครับแล้วมัน ไม่อันตรายต่อคนกินด้วย
ใช่ครับได้ความปลอดภัยก็คือไม่อันตราย
ครับผม
ต่อคนกินนะฮะปลูกไว้นะครับก็ไม่ได้ยากเลยนะสำหรับการทำมะม่วงแฟนซีนะครับถ้าท่าน สนใจนะครับมีปัญหาก็สอบถามมาได้นะครับในรายการเกษตรสุข by Pawin นะครับ
ครับ
และสวนพี่บอยเดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งตอนที่
ครับ
ผลมันแก่นะครับก็ฝากติดตามนะกดไลค์กดแชร์เกษตรสุข by Pawin ด้วยนะครับ
มามา